ก็คือเริ่มคบกันจากรุ่นน้องให้ Facebook มา น้องคนนี้โสดพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยให้เฟซมาแล้วก็เลย add ไป add ไปคุยตอนแรกก็ ประโยคแรกเลยที่ถามชื่ออะไรครับ เขาตอบกลับมาสั้นๆนะครับพี่ไม่อ่านชื่อเฟซเหรอ ประมาณนี้ ก็คือว่ากวนดีชอบน่ารักจะจีบไม่ได้เลยคนนี้ เริ่มคุยกันยี่สิบตุลานี่ ไม่เห็นหน้ากันเลยนะครับคุยอย่างเดียวโทรศัพท์แชท จนกระทั่งมาเห็นกันน่าจะประมาณ ปีนึงอะครับผมกว่าจะได้เห็นหน้ากัน คือเขาว่าถ้าพร้อมตอนไหนให้เห็นตอนไหนเขาจะให้เห็นเอง ไม่ต้องตามเขาบอกอย่างนี้ประมาณนี้ครับ อ๋อครั้งแรกเลยก็คือไปดูหนังที่เมเจอร์บิ๊กซี เห็นน่ารักดีครับก็เลยคุยกันมาเรื่อยๆแล้วก็ประทับใจก็คือน้องเขาพูดเพราะน่ารักพูดตรงๆดีชอบอย่างนี้ครับ คุยกันมาเรื่อยจนกระทั่ง ปีหกสี่รวมเวลาก็ประมาณสักห้าปีสี่เดือนประมาณนี้ครับ ก็อยากฝากบอกว่าก็ ต่อจากนี้ไปก็เดี๋ยวจะดูแลอิงให้ดีที่สุดครับแล้วก็รักอิง ตลอดไปรักอิงคนเดียวครับผมครับ
ตัดสินใจแน่นอนแล้วใช่ไหมว่าจะมาขอเนี่ย
แน่นอนแล้วครับ
รักแน่
ครับผม
เอาจริง
ครับ
อยู่ตลอดไป
ครับผม
วันนี้เจ้าบ่าวจะพาเจ้าสาวไปกินอะไรนะคะ
ไปกินหมูกระทะครับผม อิงอิงพี่รักหนูเด้อ วู้
มีแต่ความอ้างว้างที่เดินร่วมทางกันมาแสนไกล อยากมีคนคอยเข้าใจ ก็ไม่เคยมีจนเลิกมองหา
แต่แล้วก็มีวันนี้วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา
หรือเธอคือคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไป ไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้าย
คือเธอใช่ไหม
คือเธอใช่ไหม นานเนิ่นนานจากนี้ที่คำว่ารักจะได้ทำงาน ห่วงใยเมื่อยามใกล้กันและคอยคิดถึงกันเมื่อยามห่างไกล
มีแต่เราเท่านั้นที่เดินร่วมทางไม่ว่าเมื่อไร คืนวันที่เคยเหงาใจจะไม่มีทางหวนคืนกลับมา
ก็เพราะว่าในวันนี้วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา
หรือเธอเป็นคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น
คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป
คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน
คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน
คนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้าย
คือเธอใช่ไหม
คือเธอใช่ไหม